ร้องไห้ทุกวัน หนูเล็กจุกเลย น้องวินน้ำตาไหล ขอให้พาไปดูโรงเรียน แม่ปวดใจมาก ลูกร้องไห้ทุกวัน หนูเล็กจุกเลย น้องวินน้ำตาไหล ขอให้พาไปดูโรงเรียน บอกแม่ว่าจะไปหาเพื่อนๆกันเถอะ หนูเล็กกากาหรือหนูเล็กภัทรวดี โพสต์คลิปน้องวินลูกชายน้ำตาไหลนองหน้า ขอให้พาไปดูโรงเรียน พร้อมบอกด้วยว่า ร้องไห้คิดถึงเพื่อน คิดถึงโรงเรียน คิดถึงครู แม่ปวดใจมากๆ พี่วิน เก็บไว้ให้พี่วินดู วินบอกให้แม่ขับรถไปดูโรงเรียนหน่อยว่าเปิดไหม แม่จุกเลยจริงๆ แม่ลงคลิปยาวไว้ใน YouTube กากา Channel นะคะ น้องวินบอกแม่ว่าไปหาเพื่อนๆกันเถอะ โดยหนูเล็กก็บอกกับลูกว่าโรงเรียนยังปิดอยู่เลย น้องวินก็บอกว่าไม่ปิดหรอก พร้อมทั้งน้ำตาไหลร้องไห้ออกมาตลอดเวลา บอกแม่ว่าอยากไปโรงเรียน แม่ก็ได้แต่ปลอบใจลูกมองได้แค่หน้าโรงเรียน ขณะที่คนบันเทิงหลายคนเข้ามาคอมเมนต์ทั้งเอ็นดูและสงสารเด็กๆในยุคนี้ อาทิโถลูกสงสารเด็กยุคนี้จริงๆ เป็นต้น ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสด ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ